สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส,สบ,บดีการงานถือว่าดีมากๆเลยค่ะคนที่ทำงานออฟฟิศถือว่าโดดเดน่นได้รับการยอมรับมีความมั่นคงขึ้นได้รับผลประโยชน์จากการทำงานส่วนคนที่ทำงานค้าขายหรือทำธุรกิจช่วงนี้สินค้าของคุณมีความโดดเดน่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจนถึงระดับแนวหน้าหรือระดับประเทศได้เลยนะคะสิ่งที่จะต้องทำก็คือคุณต้องพยายามรักษาคุณภาพ รักษามาตรฐานของงานของตัวเองให้ดีเพื่อที่จะยืนระยะได้ในระยะยาวสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องงานขอให้อดทนค่ะพยายามสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาในจิตใจเพราะตัวคุณเองลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะและว้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ด้วยตัวเองตั้งหลายครั้งเพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะต้องผ่านมันไปได้ในที่สุดค่ะ การเงินค่อนข้างดีค่ะใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูดการแสดงสามารถใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์จะปังมากๆเลยนะคะความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากเรามากๆหรืออาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักซึ่งก็ลองเปิดใจเรียนรู้คบหากันนะคะในเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ของมีคมหรืออาการเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวที่เคยเป็นอยู่มันจะเกิดอาการกำเริบกลับขึ้นมาอีกนะคะโชคลาภถ้าเห็นตัวเลขอะไรหรือตัวเลขที่อยู่ๆมันสะดุดตาคุณบ่อยๆก็ให้ลองเล่นเลขนั้นค่ะหรือถ้าไม่รู้จะไปหาเลขจากไหนก็ลองเล่นเลขน้ำหนักตัวเองก็ได้นะคะเลขนำโชคของคุณคือเลข3และเลข7ค่ะ